รายการแรกนะคะ รายการที่1นี้ค่ะ เป็นเหรียญมาเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เตารีดเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ สวยเดิมนะคะ เนื้อผิวแห้งๆแบบนี้ค่ะ รายการที่1นะคะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่1ค่ะ เนี่ยนะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ300 บาทรายการที่1รายการต่อไปค่ะ รายการที่2รายการที่2นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพค่ะ เนื้อผง พระสมเด็จพิมพ์ปกโพเนื้อผงนะคะ เก่าๆเนื้อผงแห้งๆนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ องค์นี้นะ เนื้อหนึบๆเนื้อสวยๆนะคะ เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่2เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่2เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะ ติดใบหูด้วยนะคะ ติดใบหูด้วย เนี่ยนะ300 บาทค่ะ รายการที่2รายการต่อไปค่ะ รายการที่3รายการที่3นี้นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะพระกิ่งอุปคุตนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม รายการนี้ค่ะ รายการที่3 300 บาท พระกิ่งอุปคุตไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ300 บาท รายการที่3รายการต่อไปค่ะ รายการที่4เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเขียวๆแบบนี้นะคะ สวยเดิมแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่4 300 บาทค่ะ รายการที่4รายการต่อไปค่ะ รายการที่5เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเอม เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเอมไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแห้งๆค่ะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการที่5 รูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะ300 บาท รายการที่5ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่6เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาเก่าๆผิวแห้งๆนะคะ น้ำหนักเบา องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมค่ะ สภาพดีเนี่ยนะคะ เนื้อกะลาแห้งๆนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่6นะคะ300 บาท300 บาทค่ะ รายการที่6เป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะคะ300 บาทค่ะ รายการที่6รายการต่อไปค่ะ รายการที่7นะคะ เป็นพระรูปหล่อเนื้อโลหะสีทองสวยเก่าสภาพเคยผ่านการใช้มาบ้างนะคะ องค์นี้สีดำๆเป็นคราบลาดำตามซอกเห็นชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ทั่วทั้งองค์เลยนะ คราบลาดำนะคะ ตามซอกทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย ตัวองค์พระเป็นเนื้อสีทองค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการนี้รายการที่7 300 บาทค่ะ รายการที่7 300 บาทนะคะ รายการที่7ค่ะ ขนาดนะคะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10เนี่ยนะ300 บาทค่ะ รายการที่7นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่8เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ ปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะสวยๆเก่าๆสภาพเคยใช้มา ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆแห้งๆค่ะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการนี้นะคะ รายการที่8 300 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยสายด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ ตามคลิปเลยนะคะ องค์นี้รายการที่8 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่9เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองมีเม็ดแร่นะคะ เนี่ยนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยๆแห้งๆเก่าๆมีเม็ดแร่นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเนื้อสีทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้รายการที่9 300 บาทนะคะ รายการที่9ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2470 เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2470 เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลย รายการนี้รายการที่ 10 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2470 เนื้อสีเงินนะคะ รายการที่ 10 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำปี 2503 เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 2503 เนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวยๆเดิมๆเนื้อผิวแห้งๆนะคะ ขอบข้างสวยๆแบบนี้ เนี่ยนะคะ ขอบข้างสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สวยเดิมสภาพดีค่ะ สภาพเก่าเก็บรายการที่ รายการที่ 11 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 11 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 เป็นผงสุพรรณเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อดินจะแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อดินจะแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ ไม่ทราบกุ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 12 300 บาท คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ ด้านหน้าเห็นชัดเจนแบบนี้เลย 300 บาทค่ะ รายการที่ 12 เนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงแห้งๆเลยค่ะ เนี่ยนะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มวลสารเห็นชัดเจนเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆนะคะ มีคราบราดำฝังในเนื้อพระแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ มวลสารชัดเจนใบหูติดทั้งสองข้างนะคะ รายการนี้รายการที่ 13 ค่ะ 300 บาท พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้รายการที่ 13 300 บาทค่ะ เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 14 รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มีรอยจานยันที่ด้านหลังด้วยนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนที่ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่14 300 บาทค่ะรายการที่14พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ300 บาทค่ะรายการที่14รายการต่อไปค่ะรายการที่15เป็นพระปิดตาเนื้อผงกะลานะคะเนื้อกะลานะองค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะคะเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะเดิมๆน้ำหนักเบาค่ะน้ำหนักเบา เป็นเนื้อกะลานะคะ รายการนี้รายการที่15 300 บาท พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อกะลาสีสวยน้ำหนักเบาแบบนี้300 บาทนะคะรายการที่15พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดกันเนาะสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะรายการที่15 300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่16นี้ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะเก่าๆแบบนี้เลยสนิมเดิมๆเนื้อแห้งๆ เนี่ยนะคะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขด้านหลังมีรอยจานยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนนะคะสีสวยแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เนี่ยนะสวยๆเลยนะคะสนิมเดิมๆรายการนี้เป็นรายการที่16 300 บาท300 บาทค่ะรายการที่16รายการต่อไปนะคะรายการที่17ค่ะ เป็นพระนางพญาเนื้อดิน รายการที่17นี้นะคะเป็นพระนางพญาเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆเดิมๆคราบลาดำปะตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะองค์นี้ พระนางพญานะคะเนื้อดิน เนี่ยนะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะสวยๆเดิมๆเลยค่ะเนื้อแห้งๆรายการที่17นี้300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะรายการที่17รายการต่อไปค่ะรายการที่18รายการที่18นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะตัวเหรียญเป็นปี2467นะคะสวยแห้งเดิมเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เนื้อทองแดงรมดำปี 2467 300 บาทรายการที่ 18 นะคะ 300 บาทค่ะรายการที่ 18 รายการต่อไปค่ะรายการที่ 19รายการที่ 19 นี้นะคะเป็นพระยอดธงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระยอดธงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแห้งๆตัดก้านช่อยาวแบบนี้เลยค่ะ ตัดก้านช่อยาวแบบนี้เลยนะคะพระยอดธงนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์แบบนี้รายการที่ 19 300 บาทค่ะ300 บาทนะคะพระยอดธงรายการที่ 19รายการต่อไปค่ะรายการที่ 20เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองเก่าๆเนื้อแห้งๆค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นเนื้อผงคุกลักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะสภาพเดิม เนี่ยนะสวยเดิมสภาพเดิมรายการที่ 20 ค่ะ300 บาท300 บาทนะคะรายการที่ 20รายการต่อไปค่ะรายการที่ 21 ค่ะรายการที่ 21 เป็นพระมเหสวนเนื้อชินคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย พระมเหสวนองค์นี้นะคะเป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะไม่ทราบกุ คราบกุคราบเก่าชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะสวยๆเนื้อแห้งๆรายการที่ 21 นะคะ300 บาท300 บาทค่ะรายการที่ 21 พระมเหสวนเนื้อชินนะคะ300 บาทรายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะรายการที่ 22 เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินพิมพ์เกตโค้งนะคะแห้งๆเก่าๆคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะนิ้วมือนิ้วเท้ายังเห็นอยู่นะคะสวยๆเดิมๆด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้ค่ะ พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้ รายการที่ 22 300 บาทค่ะรายการที่ 22 พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่ 23 เป็นพระคำหมากนะคะ เนี่ยนะคะพระคำหมากเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเป็นพระเนื้อผงนะคะของหลวงปู่ฤาษีลิงดำมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะสวยๆนำไปขึ้นคอได้เลยรายการที่ 23 300 บาทนะคะรายการที่ 23รายการต่อไปค่ะรายการที่ 24 นี้ เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะรายการที่ 24 เนี่ยนะเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เลี่ยมรัดมาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่24ค่ะ300บาท รายการที่24นะคะ300บาท เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ300บาทรายการที่24รายการต่อไปค่ะรายการที่25เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักพิมพ์ใหญ่นะคะ เนี่ยนะพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยมีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เป็นยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะองค์นี้ องค์ใหญ่นะคะสวยๆเลยค่ะ เป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ ขนาดนะขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10แบบนี้เลย เนี่ยนะคะรายการที่25ค่ะ300บาท พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ300บาทค่ะ รายการที่25รายการต่อไปค่ะรายการที่26เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆสภาพดีใบหน้าท่านชัดเจนหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะด้านหลังเหรียญเขียนปี2519ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้รายการที่26 300บาท300บาทนะคะรายการที่26ค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่27เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้สภาพใช้ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆสภาพใช้ค่ะสวยเดิม เนี่ยนะคะสวยๆเดิมๆเลยรายการที่27 300บาทเหรียญหลวงปู่ไข่ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง300บาทนะคะรายการที่27ค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่28รายการที่28นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อ เนี่ยนะคะพระรูปหล่อเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้ คราบกุคราบเก่าชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะสวยๆเดิมๆเป็นเนื้อสีทองสีดำๆเป็นคราบลาดำค่ะ สีดำๆเป็นคราบลาดำนะคะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก รายการที่28นะคะ300บาท ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10ค่ะ เนี่ยนะคะขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะรายการที่28 300บาท เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่ 28 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซตนะคะ เริ่มเซตที่ 1 กันนะ เซตที่ 1 องค์ละนะคะ เป็นหยกค่ะ เป็นหยกองค์ละ 500 บาทเนาะ เป็นหยกนะคะ องค์ละ 500 บาท เดี๋ยวเริ่มจากเป็นปลานะคะ เป็นปลาเขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่ามันเป็นหยกนะคะ เป็นหยก เป็นรูปปลาแบบนี้เลยค่ะ เป็นกลมๆนะคะ องค์ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นหยกองค์ใหญ่ เนี่ยนะคะ ความเชื่อของคนจีนนะคะนะ เนี่ยนะคะ เป็นหยกสวยๆค่ะ หยกสวยๆ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10เยอะมาก เนี่ยนะคะ ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10เยอะมาก 500 บาทค่ะ หยกนะคะ 500 บาท อีกองค์หนึ่งนะคะ อีกองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่งเป็นเขาเรียกอะไรอะมังกรกับหนูเหรอคะ เนี่ยนะ อันนี้เป็นมังกรนะคะ อันนี้เป็นหนู เนี่ยนะ เป็นหยกเหมือนกันค่ะ หยกเหมือนกัน เนี่ยนะคะ สวยๆเลยนะคะ มีน้ำหนัก สวยๆเดิมๆมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10เหมือนกันนะ ใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10มากเลย 500 บาทค่ะ 500 บาท เนี่ยนะคะ 500 บาท สององค์นี้นะคะ องค์ละ 500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการเซตที่ 2 นะ รายการเซตที่ 2 ค่ะ องค์ละ 1,000 บาท เนี่ยนะคะ รายการเซตที่ 2 องค์ละ 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากหลวงพ่อปานเนื้อดินค่ะ เนี่ยนะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกค่ะ ขอโทษทีพิมพ์กี่ไก่หางพวงนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ หลวงพ่อปานนะคะ ผงจุกเก่าๆสวยๆ เนื้อดินแห้งๆสวยๆแบบนี้เลย 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท องค์นี้ 1,000 บาทค่ะ หลวงพ่อปานนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นหนุมานนะคะ เป็นลิงแกะไม้แกะหนุมานนะคะ แบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบที่เลย เนื้อไม้น้ำหนักเบามากๆ เนื้อไม้น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ เนี่ยนะ สวยๆแห้งๆนะคะ เนื้อไม้ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะของเซตที่ 2หลวงพ่อเงินปี 15ค่ะ เนื้อสีเงินแบบนี้ เนี่ยนะคะ หลวงพ่อเงินปี 15เนื้อสีเงินแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ สภาพดีใบหน้าชัดเจน ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานสวย เนี่ยนะ มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง 1,000 บาท เนี่ยนะคะ 1,000 บาทค่ะ หลวงพ่อเงินปี 15รายการเซตที่ 2 องค์ละ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปรายการเซตที่ 3 นะคะ เซตที่ 3 มีองค์เดียวนะ มีองค์เดียวนะคะ เซตที่ 3 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนื้อนวะนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนื้อนวะสีสวยแบบนี้เลยหน้าตาท่านชัดเจนนะคะ องค์นี้ เนื้อนวะนะคะ เนื้อนวะ 1,500 นะคะ 1,500 เนื้อนวะนะคะ 1,500 รายการเซตที่ 3 นะคะ 1,500 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการเซตที่ 4 รายการเซตที่ 4 นะคะ เป็นเลี่ยมเงินค่ะ เลี่ยมเงินองค์ละ 2,000 บาทนะคะ เลี่ยมเงิน เริ่มจากเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมกระไหล่ทองเก่ากระไหล่ทองเดิมแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมปี 2469 กระไหล่ทองเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพดีมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะคะ สีสวย 2,000 บาทค่ะ เส้นเหรียญสวยนะ 2,000 บาทนะคะ รายการเซตที่ 4 นะคะ 2,000 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป <coughs> เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงของกรมหลวงหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะ พระปิดตานะคะ เก่าๆเนื้อผงคุกลักปิดทองแบบนี้เลย น้องได้มาสภาพดีสภาพเดิมมาพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้เลยค่ะ 2,000 บาทนะคะ รายการนี้ 2,000 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการต่อไป เป็นพระยอดธงพิมพ์นี้ค่ะกระไหล่ทองเดิมเนี่ยนะคะกระไหล่ทองเดิมเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย พระยอดธงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะกระไหล่ทองเก่าๆเดิมๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมเงินค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินนะคะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท เซตที่ 4 นี้นะคะ องค์ละ 2,000 บาทค่ะ เนี่ยนะเป็นเลี่ยมเงินองค์ละ 2,000 บาทนะคะ จบไปแล้วนะคะพี่ขาสำหรับ EP นี้นะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย